สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงสมาร์ทโฟนในมือของคุณ คุณอัปเดตระบบปฏิบัติการหรือ OS ของมันบ่อยแค่ไหนครับ ทุกครั้งที่มีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาใช่ไหมครับ เพื่อให้มันทำงานได้เร็วขึ้น มีฟีเจอร์ใหม่ๆ และปลอดภัยมากขึ้น ทีนี้ลองหันกลับมามองที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ที่ตั้งอยู่ระหว่างหูทั้งสองข้างของคุณ นั่นคือสมองของคุณ คำถามคือ ครั้งสุดท้ายที่คุณได้อัปเดตระบบปฏิบัติการการเรียนรู้ของคุณคือเมื่อไหร่ครับ สำหรับคนส่วนใหญ่คำตอบนั้นน่าตกใจมาก เรายังคงใช้ซอฟต์แวร์การเรียนรู้เวอร์ชั่นเดียวกับที่เราถูกสอนในโรงเรียนเมื่อ 20 10 หรือ 30 ปีที่แล้ว นั่นคือการอ่านซ้ำๆ การไฮไลท์ข้อความและการท่องจำในคืนก่อนสอบ ซึ่งงานวิจัยทางประสาทวิทยาในปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วว่า มันเป็นวิธีที่ไม่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเรียนรู้ เราอยู่ในยุคที่ความสามารถในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว ได้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุด แต่เราก็ยังคงใช้เครื่องมือที่ล้าสมัยในการสร้างสินทรัพย์นั้น แต่วันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดครั้งใหญ่กันครับ เราจะไม่ได้มาพูดถึงความเชื่อเรื่องพรสวรรค์หรือสมองดี เพราะวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแล้วว่า วิธีการที่คุณใช้ในการเรียนรู้สำคัญกว่าความฉลาดที่คุณมีมาแต่กำเนิด เราจะมาเจาะลึกถึง 7 เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่เปรียบเสมือนโค้ดลับในการแฮ็กสมอง เทคนิคที่จะช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้ได้ลึกซึ้งขึ้น จดจำได้นานขึ้น และเชื่อมโยงความคิดได้ดีขึ้น นี่คือคู่มือการใช้งานสมองของคุณที่โรงเรียนไม่เคยสอน ที่จะเปลี่ยนคุณจากการเป็นนักเรียนผู้เหนื่อยล้า ให้กลายเป็นสุดยอดนักเรียนรู้ super learner เพื่อให้คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นบทถัดไปของชีวิต ด้วยความสามารถในการพิชิตทุกทักษะใหม่ที่คุณต้องการ ถ้าคุณพร้อมที่จะติดตั้ง OS เวอร์ชันล่าสุดให้กับสมองของคุณ มาร่วมเดินทางเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เทคนิคที่จะปฏิวัติวิธีการอ่านและการจำของคุณไปตลอดกาล วิธีเก่าที่ไม่ได้ผล คือการเรียนรู้แบบรับเข้า passive review นี่คือวิธีที่เราคุ้นเคยที่สุด คือการอ่านตำราซ้ำๆ การดูวิดีโอสอนซ้ำๆ หรือการไฮไลท์ข้อความสำคัญ ทำไมถึงไม่ได้ผล การทำเช่นนี้สมองของคุณจะอยู่ในหมวดรับที่เฉื่อยชา มันสร้างภาพลวงตาของความคุ้นเคย หรือ illusion of familiarity คือคุณจะรู้สึกคุ้นๆกับเนื้อหา แต่พอถึงเวลาที่ต้องนำไปใช้จริง ๆ คุณกลับนึกไม่ออก เพราะข้อมูลนั้นไม่เคยถูกบันทึกลงในความทรงจำระยะยาวอย่างแท้จริง เทคนิคใหม่ที่ทรงพลัง การดึงข้อมูลเชิงรุก Active Recall หลักการ การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งที่สุดไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เรานำข้อมูลเข้า แต่เกิดขึ้นตอนที่เราพยายามดึงข้อมูลออกจากสมอง วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง ทุกครั้งที่คุณบังคับให้สมองต้องค้นหา และดึงข้อมูลบางอย่างออกมาจากความทรงจำมันเปรียบเสมือนการยกเวทให้กับเส้นทางประสาทที่เชื่อมโยงกับข้อมูลนั้น ยิ่งคุณดึงมันออกมาบ่อยเท่าไหร่ เส้นทางนั้นก็จะยิ่งหนาและแข็งแรงขึ้นเท่านั้นทำให้การนึกถึงในครั้งต่อไปง่ายขึ้นแบบทวีคูณ เวิร์กช็อปการฝึก Active Recall เทคนิคปิดแล้วจำ The Close and Recall Method หลังจากที่คุณอ่านหนังสือไปหนึ่งหน้าหรือหนึ่งบท ให้คุณปิดหนังสือลง แล้วพยายามสรุปใจความสำคัญทั้งหมดที่คุณเพิ่งอ่านไปด้วยคำพูดของคุณเอง อาจจะพูดออกมาเบาๆ หรือเขียนลงในกระดาษ ในช่วงแรกมันจะยากและติดขัดแต่นี่คือสัญญาณว่าการเรียนรู้กำลังเกิดขึ้น Flashcard คือเพื่อนที่ดีที่สุด The Flashcard System สร้าง Flashcard ไม่ว่าจะด้วยกระดาษหรือแอปพลิเคชันอย่าง Anki โดยที่ด้านหน้าคือคำถามหรือคำศัพท์ และด้านหลังคือคำตอบ การฝึกทายคำตอบจากด้านหน้า คือการฝึก Active Recall ที่สมบูรณ์แบบ เปลี่ยนจากโน้ตของคุณให้เป็นคำถาม แทนที่จะจดโน้ตเป็นประโยคบอกเล่า ให้คุณลองเปลี่ยนหัวข้อต่างๆ ให้กลายเป็นคำถาม แทนที่จะจดว่า Active Recall คือการดึงข้อมูลออกจากสมอง ให้จดว่า Active Recall คืออะไร และทำไมมันถึงทรงพลัง แล้วในตอนทบทวน ให้คุณพยายามตอบคำถามเหล่านั้นด้วยตัวเองก่อนที่จะกลับไปอ่านคำตอบ การเปลี่ยนจากการอ่านเฉยๆ มาเป็นการทดสอบตัวเองอยู่เสมอ คือการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างมหาศาลครับ เทคนิคที่ 2 คือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมฉันถึงลืมสิ่งที่เพิ่งเรียนไปอย่างรวดเร็ว ปัญหาของเราคือโค้งแห่งการลืม The Forgetting Curve ในศตวรรษที่ 19 เฮอร์มาน เอบิงเฮาส์ได้ค้นพบว่าหลังจากที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ เราจะลืมมันไปกว่า 50%ภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง และจะลืมไปเกือบ 70%ภายใน 1 วัน การอัดความรู้ทั้งหมดในคืนเดียวก่อนสอบ cramming จึงเป็นกลยุทธ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับการเรียนรู้ในระยะยาว เพราะข้อมูลเหล่านั้นจะหายไปจากสมองของคุณเกือบทั้งหมดในอีกไม่กี่วันต่อมา เทคนิคใหม่ที่ทรงพลังการทบทวนเว้นระยะ Space Repetition หลักการ การทบทวนข้อมูลในจังหวะที่เราเกือบจะลืมมัน คือวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการตอกย้ำข้อมูลนั้นลงไปในความทรงจำระยะยาว วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง การบังคับให้สมองต้องพยายามนึกถึงข้อมูลที่กำลังจะเลือนหายไป เป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังไปบอกสมองว่า เฮ้ย ข้อมูลชิ้นนี้มันสำคัญนะ จงย้ายมันไปเก็บไว้ที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ ทุกครั้งที่คุณทำโค้งแห่งการลืมของคุณก็จะชันน้อยลง และคุณจะจดจำข้อมูลนั้นได้นานขึ้นเรื่อยๆ เวิร์กช็อปการฝึก Space Repetition ระบบกล่องของไลเนอร์ นี่คือระบบ Flashcard แบบคลาสสิก ให้คุณเตรียมกล่อง 3-5 กล่อง กล่องที่ 1 ทบทวนทุกวันใส่ flashcard ใหม่ทุกใบ เมื่อคุณตอบถูกให้เลื่อนการ์ดใบนั้นไปกล่องที่ 2 ทบทวนทุก 3 วัน เมื่อคุณตอบผิด ให้ลดชั้นการ์ดใบนั้นกลับไปกล่องที่ 1 การ์ดที่ถูกเลื่อนไปจนถึงกล่องสุดท้าย อาจจะทบทวนทุก 1 เดือน คือข้อมูลที่คุณได้จดจำเข้าสู่ความทรงจำระยะยาวแล้ว ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยนะครับ ในปัจจุบันคุณไม่จำเป็นต้องสร้างกล่องเอง แต่มีแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบ Spaced Repetition ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ Anki นะครับ ฟรีบนคอมพิวเตอร์และ Android คุณแค่สร้าง flashcard แล้วอัลกอริทึมของแอปก็จะคำนวณ และจัดตารางการทบทวนที่เหมาะสมที่สุดให้คุณโดยอัตโนมัติครับ กฎในการทบทวนนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้แอปนะฮะ ให้คุณลองใช้กฎง่ายๆนี้นะครับ ทบทวนครั้งที่ 1 ภายใน 24 ชั่วโมง ทบทวนครั้งที่ 2 ภายใน 3-4 วัน ทบทวนครั้งที่ 3 ภายใน 1 สัปดาห์ และทบทวนครั้งที่ 4 ภายใน 1 เดือนนะครับ การเรียนรู้ไม่ได้จบลงในวันที่คุณเรียน แต่ความมหัศจรรย์ของมันเกิดขึ้นในวันที่คุณทบทวนครับ 2 เทคนิคต่อไปนี้คือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ท่องจำ เทคนิคที่ 3 การเรียนรู้แบบสลับ interleaving วิธีการเก่า blocking เมื่อเราเรียนคณิตศาสตร์ เรามักจะฝึกทำโจทย์ประเภทเดียวกัน 20 ข้อรวด ก่อนจะย้ายไปทำโจทย์ประเภทถัดไป นี่เรียกว่า blocking เทคนิคใหม่ interleaving คือการสลับหรือผสม โจทย์จากหลาย ๆ ประเภทเข้าไว้ด้วยกันในการฝึกฝนครั้งเดียว วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง การทำแบบ blocking สมองของคุณจะเข้าสู่โหมดอัตโนมัติ มันรู้ว่าต้องใช้สูตรเดิมซ้ำๆ แต่เมื่อคุณใช้ interleaving สมองของคุณจะถูกบังคับให้ต้องคิดในแต่ละข้อ โจทย์ข้อนี้ต้องใช้เครื่องมือหรือยุทธศาสตร์อะไรในการแก้ กระบวนการเลือกเครื่องมือนี้เองที่สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และทำให้คุณสามารถแยกแยะรูปแบบของปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้น เวิร์กช็อป เมื่อเรียนภาษา อย่าฝึกแค่คำศัพท์ แต่ให้สลับไปมาระหว่างคำศัพท์ การเรียนไวยากรณ์และการฟัง เมื่อฝึกดนตรี อย่าฝึกแค่ไล่สเกล 30 นาที แต่ให้สลับระหว่างการไล่สเกล 10 นาที การฝึกคอร์ด 10 นาที และการฝึกเพลง 10 นาที เทคนิคที่ 4 เทคนิคไฟแมน The Feynman Technique หลักการตั้งอยู่บนคำพูดของริชาร์ด ไฟแมน นักฟิสิกส์รางวัลโนเบลที่ว่า ถ้าคุณไม่สามารถอธิบายบางสิ่งให้เรียบง่ายได้ นั่นหมายความว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง การพยายามที่จะอธิบายแนวคิดที่ซับซ้อน ด้วยภาษาที่ง่ายที่สุด จะบังคับให้สมองของคุณต้องย่อยข้อมูล จัดระเบียบความคิด และมองเห็นจุดเชื่อมโยงต่างๆ ที่สำคัญที่สุด มันจะเปิดเผยช่องโหว่ในความเข้าใจของคุณออกมาอย่างชัดเจน เวิร์กช็อปให้ทำ4ขั้นตอน 1. เลือกแนวคิดที่คุณอยากจะเข้าใจ 2. สอนแนวคิดนั้น ให้คุณลองแสร้งทำเป็นว่ากำลังสอนแนวคิดนั้นให้กับเด็กอายุ 12 ขวบ หรือเขียนคำอธิบายลงบนกระดาษ โดยใช้ภาษาที่ง่ายที่สุด และคำอุปมาอุปไมย โดยห้ามใช้ศัพท์เทคนิคเด็ดขาด 3. ระบุช่องโหว่ในความเข้าใจ ในระหว่างที่สอน คุณจะเริ่มติดขัดหรือรู้สึกว่าตรงนี้มันอธิบายยากจัง จุดนั้นแหละ คือช่องโหว่ในความเข้าใจของคุณ 4. กลับไปเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วทำให้ง่ายอีกครั้ง ให้คุณกลับไปที่แหล่งข้อมูลเดิม เพื่อเติมเต็มช่องโหว่นั้น แล้วลองกลับมาสอนใหม่อีกครั้งทำซ้ำจนกว่าคุณจะสามารถอธิบายมันได้อย่างราบรื่น และเรียบง่ายที่สุด นี่คือบททดสอบความเข้าใจที่แท้จริง ที่ดีกว่าการสอบข้อเขียนใด ๆ ทั้งสิ้น และเทคนิคต่อไปนะครับ คือการทำงานร่วมกับข้อจำกัด และความสามารถตามธรรมชาติของสมองเรานั่นเอง เทคนิคที่ 5 การแบ่งข้อมูลเป็นส่วนย่อย chunking หลักการ สมองของเราสามารถจดจำข้อมูลใหม่ในความทรงจำระยะสั้นได้เพียง 4-7 ชิ้นในเวลาเดียวกันเท่านั้น นี่คือคอขวดของการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง chunking คือกระบวนการที่สมองรวบข้อมูลเล็กๆ หลาย ๆ ชิ้น ให้กลายเป็นกลุ่มที่มีความหมายเพียงแค่ชิ้นเดียว ซึ่งจะช่วยลดภาระให้กับความทรงจำระยะสั้น และทำให้เราสามารถประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้ ตัวอย่างเช่น เราไม่ได้จำเบอร์โทรศัพท์ 10 หลัก แต่เราจำกลุ่มตัวเลข 3 กลุ่ม เราไม่ได้จำตัวโน้ตทีละตัว แต่เราจำคอร์ดหรือท่อนเมโลดี้ เวิร์กช็อป เมื่อต้องเรียนรู้ข้อมูลที่ยาวและซับซ้อน ให้คุณหยุด แล้วถามตัวเองว่า ฉันจะสามารถจัดกลุ่มข้อมูลเหล่านี้ให้กลายเป็น 3-5 หัวข้อหลักๆ ได้อย่างไร การสร้างโครงสร้างหรือสารบัญให้กับความรู้ คือการทำ chunking ในระดับสูง เมื่อฝึกทักษะ ให้คุณแบ่งทักษะที่ต่อเนื่องยาวๆ ออกเป็นท่อนสั้นๆ แล้วฝึกทีละท่อนให้คล่อง ก่อนที่จะนำมาประกอบร่างเข้าด้วยกัน เทคนิคที่ 6 การสลับระหว่างโหมดจดจ่อและโหมดผ่อนคลาย Focus and Diffuse Mode หลักการสมองของเราต้องการทั้งช่วงเวลาที่จดจ่ออย่างเข้มข้น และช่วงเวลาที่ได้พักและปล่อยให้ความคิดล่องลอย เพื่อที่จะเรียนรู้และสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มศักยภาพ แนวคิดจากดรบาร์บาร่าโอ๊กลีย์วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง โหมดจดจ่อ Focus Mode คือตอนที่คุณตั้งใจเรียนรู้ สมองส่วนหน้าจะทำงานอย่างหนัก เหมาะกับการเรียนรู้และการทำความเข้าใจในรายละเอียด โหมดผ่อนคลาย คือตอนที่คุณพัก เช่น ตอนที่คุณอาบน้ำเดินเล่น หรือนอนหลับ แม้คุณจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น แต่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง มันกำลังเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ที่คุณเพิ่งเรียน เข้ากับข้อมูลเก่าที่มีอยู่ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความคิดสร้างสรรค์ และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง
เวิร์กช็อปการใช้โหมดผ่อนคลาย ใช้เทคนิคโพโมโดโร นี่คือการฝึกสลับโหมดที่สมบูรณ์แบบ ทำงานหรือเรียนรู้อย่างจดจ่อเต็มที่ 25 นาที จากนั้นบังคับตัวเองให้พัก 5 นาที โดยการลุกขึ้นไปเดิน มองออกไปนอกหน้าต่าง หรือฟังเพลง และเมื่อคุณเจอกับปัญหาที่ยากที่สุด อย่าแก้ไขมันด้วยการคิดให้หนักขึ้นเพียงอย่างเดียว ถ้าคุณติดอยู่กับปัญหาที่แก้ไม่ตก ให้คุณลองเดินหนีจากมันสักพัก ออกไปทำกิจกรรมอื่น แล้วคำตอบที่ดีที่สุดก็มักจะผุดขึ้นมาเองในตอนที่คุณไม่ได้คาดหวัง และนั่นก็มาถึงเทคนิคสุดท้าย ที่เป็นเทคนิคที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่กลับเป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นคือเทคนิคที่ 7 การนอนหลับคือเครื่องมือการเรียนรู้ที่ทรงพลังที่สุด ความเชื่อเก่า การนอนคือการเสียเวลา คือช่วงเวลาที่ร่างกายและสมองปิดสวิตช์คนเก่งต้องอดนอนเพื่อที่จะได้มีเวลาเรียนรู้มากขึ้น ความจริงทางวิทยาศาสตร์ การนอนหลับคือช่วงเวลาที่สมองของคุณทำงานหนักที่สุดในการจัดระเบียบและบันทึกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาตลอดทั้งวัน วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง Memory Consolidation ในขณะที่คุณนอนหลับ สมองของคุณจะทำการเล่นซ้ำหรือ Replay ข้อมูลและประสบการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในระหว่างวัน มันจะทำการคัดแยกว่าความทรงจำไหนควรจะเก็บไว้ และความทรงจำไหนควรจะทิ้งไป และที่สำคัญที่สุด มันจะทำการย้ายความทรงจำที่สำคัญจากฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นสมองส่วนความทรงจำระยะสั้นที่เปราะบาง ไปยังนีโอคอร์เทกซ์ซึ่งเป็นสมองส่วนความทรงจำระยะยาวที่มั่นคง การอดนอนก็เหมือนกับที่คุณใช้เวลาทั้งวันในการดาวน์โหลดข้อมูล แต่กลับไม่กดปุ่มเซฟ ข้อมูลทั้งหมดที่คุณพยายามเรียนมา ก็จะหายไปในวันรุ่งขึ้น เวิร์กช็อปการใช้การนอนหลับเป็นเครื่องมือ 1. ให้ความสำคัญกับการนอน 7-9 ชั่วโมง มองว่าการนอนไม่ใช่กิจกรรมสุดท้ายที่เหลือจากวัน แต่เป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดที่ต้องถูกจัดตารางเวลาและปกป้องไว้ สร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ผ่อนคลาย เช่นการอ่านหนังสือที่ไม่ใช่บนหน้าจอ หรือการงดใช้หน้าจอ 1 ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อที่ให้คุณได้นอนหลับอย่างมีคุณภาพ 2. เทคนิคการทบทวนก่อนนอน ให้คุณใช้เวลา 5-10 นาทีสุดท้ายก่อนจะปิดไฟ ในการทบทวนเนื้อหาที่ยากที่สุดที่คุณได้เรียนในวันนั้น ทำไม การทำเช่นนี้เป็นเหมือนการติดป้าย หรือปักธงให้จับสมองของคุณว่า ข้อมูลชุดนี้สำคัญมากนะ ในคืนนี้ช่วยจัดการกับมันเป็นพิเศษด้วย ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการ Memory Consolidation ได้อย่างมีนัยสำคัญ การเรียนรู้ที่แท้จริงไม่ได้จบลงเมื่อคุณปิดหนังสือ แต่มันจะสมบูรณ์ในขณะที่คุณกำลังหลับฝัน
ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เปิดกล่องเครื่องมือของเหล่านักเรียนรู้ที่เก่งที่สุดในโลก และได้ค้นพบ 7 เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ ที่จะช่วยอัปเกรดสมองของคุณ การดึงข้อมูลเชิงรุกหรือ Active Recall การทบทวนเว้นระยะหรือ Space Repetition การเรียนรู้แบบสลับหรือ Interleaving เทคนิค Feynman การแบ่งข้อมูลเป็นส่วนย่อยหรือ Chunking โหมดจดจ่อและโหมดผ่อนคลาย หรือ Focus and Diffuse Modes และการนอนหลับ สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ การเรียนรู้ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ลึกลับ แต่มันคือกระบวนการที่สามารถออกแบบได้ คุณไม่จำเป็นต้องมี IQ ที่สูงที่สุด แต่คุณต้องมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุด สมองของคุณเปรียบเสมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ที่ผ่านมาเราอาจจะกำลังใช้มันด้วยซอฟต์แวร์ที่ล้าสมัย การอ่านซ้ำ การอัดความรู้ แต่ 7 เทคนิคที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ก็เปรียบเสมือนระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นล่าสุด หน้าที่ของคุณคือการติดตั้งและเรียนรู้ที่จะใช้มัน และคุณจะพบว่าฮาร์ดแวร์เดิมๆของคุณสามารถทำงานได้อย่างน่าทึ่ง ในระดับที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน บทต่อไปของชีวิตคุณ A Next Chapter คือบทที่คุณจะได้เป็นสถาปนิกแห่งการเรียนรู้ของตัวเอง ผู้ที่สามารถสร้างทักษะและความสามารถขึ้นมาได้ตามที่ใจปรารถนา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณได้ปลดล็อกศักยภาพการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า จาก 7 เทคนิคนี้ เทคนิคไหนที่คุณตื่นเต้นที่จะลองนำไปใช้เป็นอย่างแรก ในการเรียนรู้ครั้งต่อไปของคุณสำหรับวันนี้ ขอให้การเรียนรู้ของคุณ เปี่ยมด้วยปัญญาและประสิทธิภาพ สวัสดีครับ